คำถามที่ว่าAI จะมาแย่งงานเราจริงไหม เดี๋ยวนี้ไปไหนก็ได้ยินนะครับ มันไม่ใช่แค่คำถามลอยๆอีกแล้ว แต่เป็นความรู้สึกที่เกาะกินใจหลายคนอยู่เหมือนกัน มีทั้งความตื่นเต้น ความหวัง แล้วก็แน่นอนความกังวล
ใช่เลยค่ะสำหรับการเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ย เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งที่น่าสนใจมากๆ ตั้งแต่คลิปดีเบตของผู้เชี่ยวชาญที่เขาเถียงกันแบบโอ้โห เข้มข้นมาก
ครับ
ไปจนถึงบทความเชิงปรัชญาเลยที่ชวนให้เราตั้งคำถามกับคำว่า งานกับชีวิตไปเลย
เอาละครับ งั้นการเจาะลึกของเราวันนี้ จะเป็นเหมือนการเดินทาง 3 ขั้นแล้วกันนะครับ ขั้นแรกเราจะไปเปิดดูห้องเครื่องของ AI กันก่อนว่าตอนนี้มันทรงพลังมันฉลาดไปถึงไหนแล้ว
อืม
ขั้นที่ 2 เราจะไปดูภาพอนาคตที่แบบต่างกันสุดขั้ว2แบบเลย และสุดท้ายเราจะกลับมาสู่คำถามที่ลึกที่สุดว่า ท่ามกลางเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ ความหมายของการเป็นมนุษย์คืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากค่ะ
ถ้าให้เริ่มก็คงต้องเริ่มจากสิ่งที่ทุกคนคุ้นเคยที่สุดอย่าง ChatGPT นี่แหละครับ แต่ผมว่าเบื้องหลังการตอบคำถามที่ดูเหมือนจะรู้ไปซะทุกเรื่องเนี่ย มันมีอะไรที่น่าทึ่งซ่อนอยู่
ใช่เลยค่ะ คือถ้าเรามองทะลุเข้าไปในแอปที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ หัวใจของมันหรือสมองกลหลักๆ จะมีอยู่ 3 ตัวที่สำคัญมากในยุคนี้
ครับ
ตัวแรกที่เป็นเหมือนพระเอกเลยก็คือ GPT หรือ Generative Pre-trained Transformer
ชื่อยาวมากเลยครับ
<laughs> ชื่ออาจจะฟังดูซับซ้อนนะคะ แต่หน้าที่ของมันก็คือสร้างข้อความใหม่ๆ ที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราป้อนเข้าไป ในแหล่งข้อมูลมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก คือการสั่งว่าช่วยเขียนสโลแกนร้านไอศกรีมหน่อย แล้วมันก็ตอบกลับมาว่า "We serve up smiles with every scoop."
โอ้โห
มันไม่ได้แค่หาคำมาเรียงกันนะคะ แต่มันเข้าใจความรู้สึกของร้านไอศครีม แล้วก็สร้างประโยคที่สื่อถึงความสุขออกมาได้
เข้าใจความรู้สึกของร้านไอศกรีม คำนี้ทรงพลังมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่การประมวลผลข้อมูลแล้ว
ถูกต้องค่ะ แล้วก็นำมาสู่ตัวที่ 2 คือ Codex
Codex ตัวนี้เป็นเหมือนนักแปลอัจฉริยะเลยครับ มันสามารถแปลงภาษาคนธรรมดาธรรมดาของเราเนี่ย ให้กลายเป็นโค้ดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนได้เลย
อืมหืม
และตัวสุดท้ายที่หลายคนน่าจะเคยเล่นกันคือ DALL-E ที่เปลี่ยนข้อความให้กลายเป็นภาพ
อ๋อ อันนี้ผมเคยลองเล่นอยู่ครับ สนุกมาก
ความมหัศจรรย์ของมันไม่ใช่แค่การวาดภาพตามคำสั่ง แต่คือความเข้าใจในบริบทที่ลึกซึ้งมาก ๆ อย่างในข้อมูลเนี่ยเขาทดลองสั่งให้สร้างภาพ ตุ๊กตาหมีเท็ดดี้กำลังทำวิจัยเรื่อง AI บนดวงจันทร์ในยุค 1980
โห โจทย์ซับซ้อนมากนะคะเนี่ย มีทั้งตัวละคร สถานที่ ยุคสมัย แล้วก็กิจกรรมในภาพเดียวเลย
ผลลัพธ์ที่ได้มันน่าทึ่งมากค่ะ AI ไม่ได้แค่สร้างภาพตุ๊กตาหมีบนดวงจันทร์นะ แต่มันเข้าใจว่ายุค 1980 หมายความว่ายังไง
อ๋อ
คอมพิวเตอร์ในภาพต้องดูเก่าๆ จอเป็นแบบโมโนโครม บรรยากาศของภาพมันได้กลิ่นอายของยุค 80 จริง
แสดงว่ามันเริ่มเข้าใจวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของมนุษย์แล้วในระดับหนึ่ง
ๆ ใช่ครับ อะไรขึ้น
อืม
มันตอบได้ทันทีว่าลูกโป่งจะลอยขึ้นไป ทั้งๆที่เราไม่ได้บอกมันเลยนะว่า ไอ้วัตถุกลมๆสีแดงในภาพคือลูกโป่ง
ใช่ค่ะ มันเห็นภาพแล้วเข้าใจโลกได้เองเลย แล้วในบริบทของไทยก็มีการทดลองที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย มีคนลองป้อนข้อมูลเงื่อนไขการลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลของไทยทั้งหมด ซึ่งซับซ้อนมากๆนะคะ
ครับ ซับซ้อนจริง
ป้อนเข้าไปเป็นภาษาไทยล้นๆเลย แล้วก็ลองถามคำถามเฉพาะทางดูว่า ถ้าผมแต่งงานมีลูกสองคน ดูแลพ่อแม่สี่คน จะลดหย่อนภาษีได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ๆ โอ้โห นี่ขนาดคนทำบัญชียังต้องเปิดตำราเลยนะครับเนี่ย
ปรากฏว่า AI สามารถคำนวณเงื่อนไขทั้งหมดแล้วตอบกลับมาเป็นตัวเลขที่ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ
สุดยอด
แต่จุดที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ หลังจากนั้นมีคนลองถามคำถามเดียวกันเป๊ะๆ แต่ถามเป็นภาษาอังกฤษ
อ้าว แล้วมันจะตอบได้เหรอครับ
แม้แต่ประโยคเดียว
อะไรนะครับ
มันสามารถเชื่อมโยงความรู้ข้ามภาษาได้เองเลย
โอ้โห ฟังดูแล้วความสามารถของมันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ แต่พอยิ่งเห็นว่ามันเก่งเรื่องข้อมูลตรรกะมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่า แล้วอะไรล่ะ ที่ยังเป็นพื้นที่ของเราจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เทคโนโลยีพวกนี้ยังแตะต้องไม่ได้
เป็นคำถามที่จี้ใจดำมากค่ะ และจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เรามี มันตกผลึกออกมาเป็นเหมือนปราการ 4 ด่านที่มนุษย์ยังคงมีความได้เปรียบอย่างชัดเจน
ประการ 4 ด่าน
หรืออาจจะเรียกว่าเป็นคูเมืองที่ AI ยังข้ามมาได้ก็ได้ค่ะ ด่านแรกเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ แต่คือความเข้าอกเข้าใจหรือ empathy ที่แท้จริง
อืม
AI อาจจะพิมพ์ข้อความว่า ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณได้เก่งกว่าเราด้วยซ้ำแต่มันคือการเลียนแบบจากการวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ใช่การรู้สึกจริง
เหมือนกับว่า AI รู้ทฤษฎีของความเศร้า แต่ไม่เคยรู้สึกเศร้าจริง
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ ด่านที่ 2 คือเรื่องความคิดสร้างสรรค์และสัญชาตญาณ จุดนี้ต้องขยายความนิดนึงนะคะว่า AI สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะได้สวยงามมาก มันวาดภาพเลียนแบบสไตล์ของแวนโกะได้แบบไม่มีที่ติเลย
ๆ ครับ
แต่ AI ไม่สามารถริเริ่มจนกลายเป็นแวนโกะคนใหม่ได้ เพราะมันขาดเจตนงดั้งเดิม หรือ original intent แล้วก็รสนิยมหรือ taste ที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน
อ๋อ มันยังทำงานอยู่บนฐานข้อมูลที่มนุษย์สร้างไว้
ใช่ค่ะ และด่านที่ 3 คือ การตัดสินใจในสถานการณ์ที่ซับซ้อนและคลุมเครือ AI เก่งมากในโลกที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจน แต่ในชีวิตจริง เราต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่า wicked problems
Wicked problems.
ค่ะ หรือปัญหาปราบเซียนที่ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิด100%เช่น เราควรจะสร้างเขื่อนดีไหม มันอาจจะดีต่อเศรษฐกิจ แต่ก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
อ่า เข้าใจแล้วครับ มันไม่มีคำตอบที่ตายตัว
การตัดสินใจแบบนี้ต้องอาศัยการชั่งน้ำหนักคุณค่าทางสังคม จริยธรรม ซึ่งเป็นเรื่องของมนุษย์ล้วน
แล้วด่านสุดท้ายล่ะครับ
ๆ ด่านสุดท้ายคือทักษะทางกายภาพค่ะ แม้เราจะเห็นหุ่นยนต์ในโรงงานทำงานได้แม่นยำมาก แต่งานที่ต้องใช้ความคล่องแคล่ว การปรับตัวตามสถานการณ์เฉพาะหน้า อย่างเช่น งานของพยาบาล ช่างประปา หรือเชฟ ยังเป็นสิ่งที่หุ่นยนต์ทำได้ยากมาก
จริงด้วยครับ
ขณะอีลอน มัสก์ยังเคยพูดติดตลกไว้เลยค่ะว่า คงอีกนานกว่าเราจะกล้าไว้ใจให้หุ่นยนต์มาเลี้ยงลูกของเราได้
<laughs> นั่นสินะครับ พอเห็นภาพประการ 4 ด่านนี้ ก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะ แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่างานอีกจำนวนมากไม่ได้อยู่ในประการนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอเรามองไปข้างหน้า แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ ก็ฉายภาพอนาคตออกมา 2 แบบที่ต่างกันชนิดที่เรียกว่าขาวกับดำเลย
ใช่เลยค่ะ ภาพอนาคตแบบแรกเป็นภาพที่ค่อนข้างสดใสหน่อย เขาเปรียบเทียบว่า AI จะเข้ามาในฐานะผู้ช่วยนักบินหรือ Co-pilot
Copilot
แนวคิดนี้มาจากหนังเรื่อง Top Gun เลย ที่ Maverick เป็นนักบินหลัก แต่เขาก็มี Goose เป็นผู้ช่วยคอยให้ข้อมูล
อ๋อ
ในภาพนี้ AI ก็คือ Goose ของเราค่ะ มันมาเสริมศักยภาพของเราทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้น แต่คนตัดสินใจสุดท้ายก็ยังเป็นเรา
แนวคิด Copilot นี่ฟังดูดีมากเลยครับ เหมือนได้ผู้ช่วยส่วนตัวที่เก่งที่สุดในโลกมาทำงานให้ แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันจะเป็นไปได้จริงเหรอครับ ในโลกธุรกิจที่ทุกบริษัทพยายามลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด สุดท้ายแล้วผู้ช่วยที่เก่งและราคาถูกขนาดเนี้ยมันจะไม่ถูกผลักให้กลายเป็นผู้มาแทนที่ในที่สุดหรอครับ
เป็นการตั้งคำถามที่คมคายมากค่ะ และนั่นก็คือความกังวลที่หลายฝ่ายมีเช่นกัน ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมากจากแหล่งข้อมูลของเราที่ว่า AI จะไม่มาแทนคุณ
ครับ
แต่คนที่ไม่ใช้ AI จะถูกแทนที่โดยคนที่ใช้ AI เป็น
โอ้โห คมมากเลยครับ
คำพูดนี้สะท้อนภาพของ Copilot ได้ดีมากเลยค่ะ คือมันเป็นการแข่งขันระหว่างมนุษย์ด้วยกันเอง ใครปรับตัวได้ก่อนก็ชนะไป
แต่ก็ยังมีอีกภาพอนาคตหนึ่งที่ดูจะมืดมนกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมครับ
มืดมนกว่ามากค่ะ อีกแหล่งข้อมูลหนึ่งไม่ได้มองว่า AI เป็นแค่เครื่องมือรอรับคำสั่ง แต่มองไปถึงสิ่งที่เรียกว่า Agentic AI
Agentic AI
หรือ AI ที่มีความสามารถเป็นตัวแทน ไม่ใช่โปรแกรม แต่เป็น agent ที่ทำงานได้เองอัตโนมัติอย่างซับซ้อน ที่สำคัญคือเราไม่ได้สั่งมันทีละขั้นตอนนะคะ เราแค่ให้เป้าหมายใหญ่ ๆ ไป และ AI พวกนี้ก็จะไปวางแผนย่อยและทำงานร่วมกันเอง
เดี๋ยวนะครับ แค่ให้เป้าหมายใหญ่ ๆ แล้วมันจัดการที่เหลือเองหมดเลยเหรอครับ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆไหมครับ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจมากค่ะ สมมติว่าเรามีธุรกิจทุเรียนกวนเล็กๆ แล้วอยากจะบุกตลาดยุโรป
ครับ
แทนที่เราจะจ้างคนเป็น 10 10 คน เราแค่สร้าง Agentic AI ขึ้นมา 3 ตัว ตัวแรกเป็นนักวิจัยตลาด เราให้เป้าหมายมันไปว่า ไปหาข้อมูลพฤติกรรมผู้บริโภคในยุโรป มันก็จะไปสืบค้นข้อมูลทำ report สรุปออกมาให้เสร็จ
อืม
ตัวที่ 2 เป็นนักการตลาด เราก็บอกมันว่า เอารายงานจากตัวแรกไปวิเคราะห์ แล้วหารายชื่อบริษัทตัวแทนจำหน่ายที่เหมาะสมมา100บริษัทพร้อมร่างอีเมล แล้วตัวสุดท้ายเป็นเซลส์ค่ะ เราสั่งมันว่าเอาอีเมลจากตัวที่ 2 ไปส่ง แล้วโทรติดตามผลลูกค้าในอังกฤษ ซึ่ง AI ตัวนี้สามารถโทรไปคุยกับลูกค้าด้วยสำเนียงบริติชที่เป๊ะเหมือนเจ้าของภาษาได้เลย
พระเจ้า นี่มันคือบริษัทอัตโนมัติชัดๆ แล้วถ้ามันก้าวไปอีกขั้น มีร่างกายขึ้นมาล่ะครับ
นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า Physical AI ค่ะ แล้วมันจะนำไปสู่คอนเซปต์ที่น่าขนลุกอย่าง Dark Factory หรือโรงงานมืด
โรงงานมืด
ที่ไม่ต้องเปิดไฟ ไม่ต้องมีแอร์ เพราะไม่มีมนุษย์ทำงานอยู่เลยแม้แต่คนเดียว มีแต่เครื่องจักรกับหุ่นยนต์ที่มีสมองเป็น AI ของตัวเองทำงานร่วมกันตลอด 24 ชั่วโมง
โห
ซึ่งมันจะนำไปสู่แนวคิดที่น่ากังวลที่สุดอย่าง One Man Billion Dollar Startup
บริษัทพันล้านที่มีพนักงานคนเดียว
ใช่ค่ะ ที่เหลือเป็น AI ทั้งหมด ถ้าภาพนี้เป็นจริงขึ้นมาคำว่าตกงานเป็นล้านล้านคนก็คงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย
ฟังแล้วก็อดรู้สึกหวั่นใจไม่ได้จริง ๆ ครับ แต่ท่ามกลางความกังวลทั้งหมดนี้ มีแหล่งข้อมูลชิ้นหนึ่งที่ดึงเราออกมา แล้วชวนให้ตั้งคำถามกับปัญหานี้ในมุมที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลชิ้นนั้นเสนอแนวคิดเชิงปรัชญาที่ท้าทายความคิดเดิมๆของเราอย่างมาก เขาชี้ว่าความกลัวเรื่อง AI จะมาแย่งงาน จริง ๆ แล้วมันคือกับดักของวิธีคิดแบบทุนนิยม
กับดักของทุนนิยม
ที่ฝังหัวเรามาหลายร้อยปีว่า คุณค่าของมนุษย์ผูกติดอยู่กับการทำงาน เราถูกทำให้มองตัวเองเป็นแค่แรงงานหรือต้นทุนการผลิตที่สามารถถูกแทนที่ได้ตลอดเวลา
เหมือนเรามองตัวเองเป็นแค่ฟันเฟืองในเครื่องจักร พอมีฟันเฟืองที่ดีกว่ามาแทน เราก็หมดคุณค่า
ถูกต้องค่ะ แต่บทความนั้นกลับเสนอให้เราพลิกมุมมอง แล้วถามคำถามใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมว่า ในเมื่อเทคโนโลยีกำลังจะสามารถทำงานแทนเราได้เกือบทั้งหมดแล้วทำไมเราไม่มองว่านี่คือโอกาสครั้งประวัติศาสตร์ที่จะปลดแอกมนุษยชาติออกจากการทำงาน
โอ้โห เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความหวังเลยแล้วครับ แต่ ในโลกความเป็นจริง มันจะทำได้ยังไง ใครจะจ่ายเงินให้เราใช้ชีวิตล่ะครับ
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นสำคัญที่บทความนั้นชี้ให้เห็น เขาบอกว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ตัวเทคโนโลยี AI แต่คือโครงสร้างทางสังคมและการเมือง ที่ทำให้เทคโนโลยีอันทรงพลังนี้ ถูกผูกขาดโดยคนส่วนน้อย
อ๋อ
แทนที่จะถูกนำมาใช้เป็นสมบัติร่วมกันเพื่อประโยชน์ของสังคมโดยรวม คำถามที่เราควรถามจริง ๆ จึงไม่ใช่ AI จะแย่งงานเราไหม แต่คือเราจะออกแบบสังคมอย่างไร ให้ทุกคนได้รับประโยชน์จากความมั่งคั่งที่ AI สร้างขึ้น
โอเคครับ นั่นคือภาพใหญ่ในอนาคตที่ต้องถกเถียงกันอีกยาว แต่ถ้าดึงกลับมาที่เรื่องใกล้ตัวในวันนี้เลยสำหรับคนที่เริ่มใช้ AI ในการทำงานแล้ว มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
มีประเด็นที่สำคัญมาก ๆ และเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดเลยค่ะ คือเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล เราต้องขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนระหว่างเครื่องมือ AI สาธารณะ อย่าง ChatGPT Bing ที่เราใช้กันฟรี ๆ
ครับ
กับเครื่องมือสำหรับองค์กร หรือ Enterprise Version ที่บริษัทต้องจ่ายเงินซื้อ
มันต่างกันยังไงครับ ในเมื่อหน้าตามันก็เหมือนเหมือนกัน
ข้างนอกเหมือนกัน แต่ข้างในต่างกันลิบลับเลยค่ะ อันตรายร้ายแรงคือการนำข้อมูลความลับของบริษัท อย่างเช่น รายชื่อลูกค้าคนสำคัญ สัญญาทางธุรกิจ ไปป้อนให้กับ AI สาธารณะ
อืม
เพราะในวินาทีที่เรากด Enter ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกส่งออกไปนอกองค์กร ไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ และอาจถูกนำไปใช้ในการฝึกฝน AI รุ่นต่อไป
แปลว่ามันอาจจะรั่วไหลได้โดยที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งทำงานในบริษัทกฎหมาย เขาเคยเกือบจะเอาสรุปคำให้การของลูกความไปโยนใส่ Chat GPT เพื่อให้มันช่วยร่างเอกสาร
โห อันตรายมาก
โชคดีที่เขานึกขึ้นได้ทันเวลาว่าข้อมูลนั้นเป็นความลับสุดยอด นั่นคือตัวอย่างของความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ง่าย และส่งผลเสียหายร้ายแรงมากค่ะ
ถ้าจะเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับการที่เราคุยเรื่องดีลธุรกิจที่เป็นความลับสุดยอดผ่านแอปไลน์
อืม
ที่เป็นแพลตฟอร์มสาธารณะ แทนที่จะคุยผ่านระบบสื่อสารภายในขององค์กรที่ปลอดภัยกว่า ซึ่งคงไม่มีใครทำแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ ความเสี่ยงมันระดับเดียวกันเลย
วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากนะครับ ตั้งแต่การเปิดห้องเครื่องดูความสามารถของ AI การสำรวจปราการ 4 ด่านของมนุษย์
อืม
ไปจนถึงการมองภาพอนาคตที่ทั้งสดใสและน่ากังวล และการตั้งคำถามเชิงปรัชญาต่อความหมายของชีวิตและการทำงาน
แต่ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่ตรงกันจากทุกแหล่งข้อมูลที่เรามีก็คงจะเป็นคำว่าการเรียนรู้และปรับตัวอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าอนาคตจะเป็นแบบ Copilot หรือแบบ Agentic AI สิ่งที่จะตัดสินว่าเราจะอยู่รอดหรือถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คือความสามารถในการ upskill และ reskill
ครับ ทักษะการใช้ AI หรือ AI literacy ในวันนี้ไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นความจำเป็นพื้นฐานเหมือนการใช้คอมพิวเตอร์เมื่อ 20 ปีก่อนเลย
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดที่ทรงพลังมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลของเรา มีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกคนหนึ่งกล่าวไว้ว่า AI จะเป็นนวัตกรรมชิ้นสุดท้ายที่มนุษย์สร้างขึ้น
ที่เขาพูดแบบนี้ก็เพราะว่าหลังจากนี้ไปนวัตกรรมใหม่ๆทั้งหมดจะถูกคิดค้นและสร้างขึ้นโดย AI เอง ลองจินตนาการถึงโลกที่นวัตกรรมไม่ได้มาจากสมองของมนุษย์อีกต่อไปสิครับ ว่ามันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร
น่าคิดมากเลยค่ะ
หรืออีกประเด็นหนึ่งที่ใกล้ตัวเข้ามาอีกนิด จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันหนึ่งเรามีรัฐมนตรี AI ที่เข้ามาตรวจสอบและปราบปรามคอร์รัปชันโดยไม่มีอคติ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนใด ๆ หรืออาจจะไปไกลถึงขั้นมีนายกรัฐมนตรี AI ที่ตัดสินใจนโยบายสาธารณะ โดยใช้ข้อมูลล้วนๆ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนส่วนรวม นั่นคือโลกที่เราต้องการหรือไม่ นี่คือคำถามใหญ่ที่เทคโนโลยีกำลังโยนใส่หน้าพวกเราทุกคน และเราต้องช่วยกันหาคำตอบครับ